กราบสวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องปอ Practice นะครับเย้ เอาละครับ วันนี้ผมก็มีเนื้อหาสาระนะครับ ดีๆ จะมาแนะนำให้น้องๆ หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ได้มา เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่ ทักมาถามนะครับว่า ถ้าเรียนจบพยาบาลนะครับ ไม่อยากเป็นพยาบาลเนี่ยทำอย่างอื่นได้ไหมนะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ เชื่อว่า หลายคนเนี่ยคือ อาจจะเรียนพยาบาลนะครับ หรือว่าประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย ตามที่คนอื่นคาดหวังไว้นะครับ แต่ว่าใจจริงเราอยากทำงานอย่างอื่นมากกว่านะครับ ซึ่ง ถามว่าเรียนพยาบาลเนี่ย ได้ ความรู้นะครับในการ ประกอบอาชีพนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ในการสามารถ นำความรู้เนี่ยไป adapt ไปประยุกต์ได้นะครับ ซึ่ง นอกจากที่เราจะจบมาแล้วทำงานที่โรงพยาบาลนะครับ พยาบาลเนี่ยก็สามารถ ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะมาแนะนำนะครับ แต่ละอย่างแล้วกันนะครับว่า เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับเอาละครับ อันดับแรกนะครับ เรียนจบพยาบาลมาไปทำยังไงต่อนะครับ ก็คือ เราก็ใช้ทุนใช่ไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยพยาบาลจะใช้ทุน เพราะฉะนั้นเนี่ย จบมาก็จะทำงานที่โรงพยาบาลรัฐนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็ตามที่ทุกคนได้เห็นหรือว่าได้ยินมานะก็คืออัตรากำลังเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดแคลนนะเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะครับต่ออัตราเจ้าหน้าที่หรือว่าพยาบาลหรือว่าแพทย์เนี่ยหนึ่งคนนะครับซึ่งดูแลเนี่ยผู้ป่วยหลายคนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย งานนะครับก็ต้องหนักเป็นธรรมดานะครับ ซึ่งถามว่าข้อดีนะครับของโรงพยาบาลรัฐนะครับ ข้อดียังไงบ้างก็คือหนึ่งก็คือสามารถ มีโอกาสนะครับได้บรรจุเป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งข้าราชการเนี่ยก็มีความมั่นคงทั้งในเรื่องของเงินเดือนทั้งในเรื่องของ หน้าที่การงานนะครับ เพราะว่า เป็น ได้รับการบรรจุนะครับ แล้วก็ เชื่อว่า หลายๆคนนะครับพยาบาลหลายคนส่วนใหญ่นะก็คือจบมาก็ต้องอยู่โรงพยาบาลรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้อเสียนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะข้อดีก็คือมีหน้าที่การงานมั่นคง แล้วก็ได้บรรจุข้าราชการ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เหนื่อยนะครับ แล้วก็ มีภาระงานที่ค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับสำหรับ เรานะครับหรือว่ารุ่นใหม่ที่ว่าเพิ่งจบนะครับก็อาจจะมีแรงมีกำลังนะครับที่จะทำงาน อยู่ในโรงพยาบาลรัฐได้นะครับ แต่ว่าพักหลังๆเนี่ย รุ่นน้องหรือว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะ ไป แยกย้ายนะครับโยกย้ายงานนะครับไปยังโรงพยาบาลเอกชน หรือว่าไปทำงานที่ที่อื่นๆนะครับ มากกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าขาดแคลนพอสมควรนะครับสำหรับโรงพยาบาลรัฐนะ ข้อที่2นะครับก็สามารถไปทำอะไรได้อีกนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็สามารถไปทำงานที่คลินิกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นคลินิกเสริมความงามของแพทย์นะครับ หรือว่าของ ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ว่าเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะก็สามารถไปสมัครแล้วก็ อยู่ประจำคลินิกได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคลินิกก็จะเปิดทั้งพาร์ทไทม์ทั้ง full-time นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคลินิกแล้วกันนะครับข้อดีนะครับข้อดีก็คือเป็นงานอิสระนะครับ ก็งานก็อาจจะ ไม่ได้เหนื่อยเหมือนโรงพยาบาลรัฐนะครับ แต่ว่า ข้อเสียนะครับก็คือ เงินเดือนนะครับก็อาจจะขึ้นอยู่กับ ปริมาณของลูกค้าของผู้ที่เข้ามารับการบริการนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับก็จบพยาบาลมาสามารถไปทำอะไรได้อีกนะครับ ก็สามารถนะครับไป ยังโรงพยาบาลเอกชนได้นะครับ ซึ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้เลยนะครับ นอกจาก โรงพยาบาลรัฐนะที่มีภาระงานที่เยอะนะครับ แล้วก็ทำงานเกินหน้าที่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะโยกย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ซึ่ง โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ มีผู้รับบริการที่ถ้าเทียบกับโรงพยาบาลรัฐเนี่ยคือคนละอย่างกันเลยนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยผู้ป่วยจะค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็งานก็จะอาจจะสบายกว่านะครับ เงินก็ได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็มี อาจจะเอาช่วงเวลาที่เราได้หยุดนะครับเวรน้อยอะไรแบบนี้นะก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ซึ่งข้อดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ อาจจะเกี่ยวกับ เรื่องของ ค่าใช้จ่ายเรื่องของเงินเดือนอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนผู้ป่วยนะครับที่มารับบริการนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับคลินิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างที่4นะครับจบพยาบาลมานะครับ สามารถไปทำอะไรได้อีกครับ ก็สำหรับผู้ที่ ไม่อยากอยู่เวรนะครับ ไม่อยากอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็สามารถไปเป็นอาจารย์พยาบาลได้นะครับ ซึ่งข้อดีของอาจารย์พยาบาลเลยนะครับ ก็ อย่างน้อยนะครับ ก็ได้จบป.โทนะครับ ซึ่งเขาจะส่งไปเรียนต่อนะครับ จบป.โทจบป.เอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ที่ไม่อยากอยู่เวรแล้วก็อยากศึกษาหาความรู้ตลอดเวลานะก็แนะนำสายนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์พยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่จะ ทำงานนะครับในเวลานะครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนร่วมในการพานักศึกษานะครับ ไป ฝึกที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้อง อยู่เวรบ่ายดึกนะครับไม่ต้องอดหลับอดนอนนะครับ แต่ว่าอาจจะมี ข้อเสียนะครับก็คือ งานที่เราทำนะครับอาจจะไม่จบนะเพราะว่าอาจจะมีการบ้านนะครับมีแผนการสอนมีการเตรียมเนื้อหาอะไรแบบนี้นะเพื่อที่จะสอนนักศึกษานะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ สามารถชั่งใจได้นะครับว่า เราเนี่ย ใช่สายนี้ไหมนะครับ ตัวอย่างที่5นะครับจบพยาบาลมาสามารถไปทำอะไรได้อีกนะครับก็มีรุ่นพี่ของผมส่วนใหญ่นะครับที่ จบพยาบาลมานะครับแต่ว่า ก็ไปทำงานเกี่ยวกับประกันนะครับซึ่งประกันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับก็ประกันที่มีตัวย่อ ตัว A นะฮะ ตัว A แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปทำประกันด้านนี้นะครับซึ่งก็รายได้ก็จากที่ถามมานะครับ มีรายได้ก็พอสมควรนะครับเห็นว่า สามารถออกจาก งานออกจากพยาบาลแล้วก็มาทำแบบประกันแบบ full time ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละบุคคลนะครับว่าจะทำเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่เราตัดสินใจได้เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรายได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนของลูกค้านะครับจำนวนของผู้ที่มา ซื้อประกันนะครับ ข้อดีข้อเสียก็จะแตกต่างกันนะครับข้อดีอาจจะมีเงินเยอะนะครับได้ทีนึงก็มีโบนัสปลายปีอะไรแบบนี้นะครับพาไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแต่ว่าข้อเสียก็ อาจจะ ต้องหาลูกค้า ต่อเนื่องนะครับหาลูกค้าตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ชอบสายนี้นะครับก็สามารถ มาศึกษานะได้เลยนะครับ เอาละครับก็ ตัวอย่างที่6นะครับก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันที่ผมจะแนะนำนะครับให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับอันนี้ก็มีรุ่นพี่ผมนะครับที่จบพยาบาลมานะครับแล้วก็อยู่โรงพยาบาลรัฐแล้วก็ยกย้ายไปโรงพยาบาลเอกชนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปทำงานที่นี่เลยนะครับก็เป็น ที่แท่นขุดเจาะนะครับ แท่นขุดเจาะก็คือเป็นพยาบาลที่อยู่กลางทะเลนะครับก็พวกเชฟรอนพวก ขุดเจาะน้ำมันทั้งหลายนะครับเพราะว่า อาชีพนี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ ไม่มีครอบครัวหรือว่าผู้ที่โสดอยู่นะครับอันนี้ก็ แนะนำนะครับว่าลองไปสมัครนะครับแล้วก็ลองไปศึกษา อาชีพนี้ดูนะครับเพราะว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับก็จากที่สืบทราบมานะครับก็ รายได้ก็อยู่ที่ประมาณ 200-300 ดอลลาร์นะครับต่อ1วันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริษัทนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ทุกบริษัทว่าจะให้ค่าตอบแทนแบบนี้นะแต่ว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่อยาก make money นะครับอยากที่จะ หาตังค์ในช่วงที่เรายังมีแรงนะก็สามารถไปศึกษาได้นะเพราะว่าผมก็สอบถามรุ่นพี่แล้วก็สัมภาษณ์รุ่นพี่มาหลายๆคนนะครับที่ย้ายไปแท่นขุดเจาะนะเพราะว่าช่วงนี้เขาประมาณ 20ปลายๆถึง30ต้นๆเนี่ยเขาก็ย้ายไป make money ก่อนนะครับเพื่อที่จะ หาเงินมานะครับเป็นเงินก้อนแล้วก็อาจจะมาลงทุนอาจจะมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง แท่นขุดเจาะนะครับ ก็อาจจะทำงานประมาณ 3 เดือน แล้วก็ขึ้นฝั่งมาประมาณเดือนอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ บริบทของงานด้วยนะครับ บางรุ่นพี่ก็ทำงาน 1 เดือน แล้วก็พัก 1 เดือน ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ช่วงที่พักเราก็สามารถไปทำอีเวนต์อย่างอื่นได้นะครับ ช่วงที่เราทำงานก็อยู่กลางทะเลนะครับ ก็ข้อดีนะครับ ก็เงินเดือนเยอะนะครับ เงินค่าตอบแทนเยอะนะครับ แต่ว่าข้อเสียนี่คืออยู่ตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็น ไม่ได้เที่ยวห้าง ไม่ได้ปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็สำหรับผู้ที่อยาก make money ก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสถานที่นะครับ ที่รุ่นพี่ถ่ายให้ดูเป็น surround นะครับ ก็เป็นภาพภายนอกนะครับ ที่อยู่กลางแท่นขุดเจาะนะครับ ก็ภายในเนี่ยเขาก็ห้ามถ่ายรูปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บบรรยากาศได้แค่รอบๆนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วก็น่าไปทำไหมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะมา ให้ความรู้หรือให้สาระหรือว่าพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย